ครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้ากำลังเดินทางผ่านหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ชาวบ้านบางคนที่นั่นมีใจไม่ดีต่อท่าน พวกเขาได้เข้ามาขวางทางและต่อว่าท่านด้วยคำหยาบคาย พระพุทธเจ้าฟังเงียบๆไม่โต้ตอบ เมื่อคนเหล่านั้นพูดจนเหนื่อย พระพุทธเจ้าจึงถามว่า พวกท่านพูดเสร็จแล้วหรือ ข้าพเจ้าขอไปต่อได้ไหม คนเหล่านั้นต่างประหลาดใจ พวกเขาถามว่า เราด่าท่านตั้งมากมาย ทำไมท่านไม่โกรธ พระพุทธเจ้าตอบด้วยรอยยิ้มว่า การด่าใครสักคนจะสำเร็จได้ก็ต้องมีคนยอมรับ เมื่อข้าพเจ้าเดินทางผ่านหมู่บ้านก่อนหน้านี้ ชาวบ้านได้นำขนมมาให้ แต่ข้าพเจ้าไม่รับเพราะไม่ได้ต้องการ ชาวบ้านจึงต้องเอาขนมนั้นกลับไป พระพุทธเจ้าถามต่อ แล้วชาวบ้านที่นำขนมกลับไป เขาเอาขนมนั้นไปทำอะไร ชายคนหนึ่งตอบว่า เขาก็คงเอาไปแบ่งให้ลูก ครอบครัวหรือเพื่อนๆ พระพุทธเจ้าจึงกล่าวว่า เช่นเดียวกัน ถ้าท่านนำคำด่ามาให้ข้าพเจ้า แต่ข้าพเจ้าไม่รับ ท่านก็ต้องนำมันกลับไปเอง แล้วอาจจะแบ่งมันให้ครอบครัวและเพื่อนๆของท่าน เมื่อได้ยินดังนั้น พวกชาวบ้านที่ต่อต้านพระพุทธเจ้าก็รู้สึกละอายใจและขอขมา